สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่บัญชาชุมชัยเวทย์ใน New Social กับ AIS Play News นะครับ หก เดือนข้างหน้าท่านผู้ชมจะออกไปเที่ยวไหมฮะ แน่นอนครับ ทุกคนคิดถึงเลยครับว่าเมื่อได้ปลดล็อกเมื่อได้เปิดประเทศ แล้วอยากจะเที่ยวไปในประเทศเพื่อเป็นการผ่อนคลายคลายความเครียดที่ตัวเองนั้นต้องถูกล็อกอยู่กับบ้านมาเป็นเวลานาน แน่นอนครับ Agoda ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการจองสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็รีบทำการบ้านทันทีนะฮะทำให้เรารู้ครับว่าเอาแค่เฉพาะในกลุ่มอาเซียน ซึ่งก็คือประเทศไทย ฟิลิปปินส์มาเลเซีย แล้วก็เวียดนามเนี่ยคนไทยอยากจะออกไปท่องเที่ยวมากที่สุดใน สามสี่ ประเทศนี้ครับ Agoda ทำผลสำรวจออกมาพบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคนไทยพร้อมจะออกไปเที่ยวละ ส่วนอีก สาม ประเทศนั้นดูเหมือนว่าคนในประเทศของเขานั้น ไม่ค่อยจะมีกระจิตกระใจในการท่องเที่ยวในประเทศเท่าไหร่นะฮะไม่ว่าจะเป็นอันดับที่ สอง รองลงมาเนี่ยก็คือประเทศมาเลเซียมี สิบสองเปอร์เซ็นต์ฟิลิปปินส์มี แปดเปอร์เซ็นต์ครับ และเวียดนามเนี่ยดูจะเป็นประเทศท้ายสุดเลย ที่คนของเขาอยากจะเที่ยวในประเทศ มีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ เอาละในเมื่อคนไทยอยากจะออกไปเที่ยวมากที่สุดเนี่ยก็ต้องมานั่งนึกถึงนะครับว่าแล้วคนกลุ่มไหนที่อยากจะออกไปเที่ยวมากที่สุดในช่วง สามถึงหก เดือนข้างหน้า เราดูจากผลสำรวจของ Agoda ก็จะพบนะครับว่าเป็นคนกลุ่ม Generation Y ถึง Generation X นี่คือ สอง กลุ่มใหญ่ครับที่พร้อมอยากจะเดินทางท่องเที่ยวในประเทศ ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับว่าคน สอง กลุ่มนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่กันแน่ คนที่ Generation X ก็คือ สี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบหก ปี ในขณะเดียวกันคน Generation Y นี่นะครับก็คืออายุ ยี่สิบห้า ถึง สี่สิบ ปี คน สอง กลุ่มนี้ทำไมอยากเที่ยวในประเทศมากนัก โดยเฉพาะเป็นคนไทยด้วย เหตุผลชัดเจนครับ วัยทำงาน เจ้าของกิจการ แถมถูกล็อกอยู่ที่บ้านในแง่ของการทำงานจากที่บ้าน แล้วก็เบื่อหน่ายกับเรื่องของการที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน ใช้ชีวิตแบบ New Normal ไปไหนก็ไม่ได้ขีดจำกัดเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าปลดล็อกแล้วคนกลุ่มนี้อยากจะไปเที่ยวมากที่สุด และประกอบกับเป็นคนกลุ่มที่กำลังอยู่ในวัยทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจกำลังซื้อคนกลุ่มนี้เนี่ยแม้จะได้รับผลกระทบอยู่ก็ตามนะครับ แต่ก็ถือว่ามีกำลังพอที่จะใช้จ่ายกับการท่องเที่ยวในช่วงระยะเวลาอันสั้น สามถึงหก เดือนตรงนี้ ทีนี้ถามว่าคนกลุ่มไหนที่เที่ยวรองมาเป็นอันดับสาม แน่นอนครับ คนที่สูงวัยนั่นเองฮะ นั่นคือยุคเบบี้บูมเมอร์ ขออภัยนะครับ เป็นคนกลุ่มที่เกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สอง กลุ่มนี้เนี่ยอยากจะเที่ยวในเมืองไทยมาเป็นอันดับสามครับ เหตุผลก็เพราะว่าโดยวัยที่สูงอายุ ด้วยเรื่องของสุขภาพ ด้วยเรื่องของโควิดที่ยังมีอยู่ การเดินเหินเดินทางอะไรต่างๆ ก็ไม่สามารถเดินทางระยะไกลได้ และกลุ่มสุดท้ายเหลือเชื่อจริงๆครับ อายุเองก็ยังหนุ่มยังแน่นนะฮะ หูตาอะไรต่างก็ดี ใช้เทคโนโลยีเองก็เก่ง แต่กลับกลายเป็นกลุ่มที่เที่ยวเมืองไทยน้อยที่สุดเลยครับ คือ Generation C หรือ Generation Z กลุ่มนี้จะตั้งแต่อายุ สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ปี เหตุผลก็คงชัดเจนนะฮะ เพราะว่าเป็นช่วงเปิดเทอม ยังคงเรียนหนังสือ ต้องเรียนทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ไปในตัว แต่ที่สำคัญก็อย่างนี้ครับ อย่าลืมครับว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยโลกแห่งการท่องเที่ยวของเขาคือโลกออนไลน์และไซเบอร์ มากกว่าจะเป็นการท่องเที่ยวในแบบธรรมชาติต่างๆ Agoda ยังเจาะลึกลงไปทำให้ผมเห็นว่านี่แหละเป็นโอกาสทางธุรกิจของธุรกิจท่องเที่ยวในท้องถิ่นและในชุมชน เพราะอะไรทราบไหมฮะ เหตุผลที่คนกลุ่ม Generation Y และ X อยากจะออกไปเที่ยวในช่วง สามถึงหก เดือนข้างหน้า เขาจะไปที่ไหน เขาจะเน้นเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ ไม่ไปสถานที่ท่องเที่ยวหรือแหล่งท่องเที่ยวหลักเหมือนคนกลุ่มดั้งเดิม เพราะว่าคนไปกันเยอะ และเมื่อไปกันเยอะ เรื่องของการกลัวกังวลรักษาระยะห่างก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เลือกจะไปท่องเที่ยวสถานที่ธรรมชาติ สิ่งต่อมาคืออะไรทราบไหมฮะ เมื่อไปเที่ยวสถานที่ธรรมชาติ คนกลุ่มนี้พร้อมที่จะสนับสนุนธุรกิจท่องเที่ยวที่อยู่ในชุมชน วิสาหกิจชุมชน หรือบ้านๆนี่แหละครับ ส่วนหนึ่งมีความคิดอย่างนี้ว่าการไปเที่ยวในครั้งนี้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนที่เขาได้รับผลกระทบอย่างหนักหนาสาหัสไปในตัวด้วย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกครับว่าใครที่ทำธุรกิจแบบโฮสเทลบ้านๆในชุมชน ใครที่เป็นวิสาหกิจชุมชนที่จับกลุ่มกันเป็นก้อนใหญ่ ใครที่มีธุรกิจลักษณะของโรงแรมที่พักขนาดเล็กๆและออกแบบให้เข้ากับธรรมชาติ นี่จะเป็นโอกาสทองทางธุรกิจสำหรับคนไทยที่อยากจะออกไปเที่ยวในช่วงที่กำลังจะเปิดประเทศหรือหลังเปิดประเทศตรงนี้เนี่ยนะครับน่าสนใจที่สุดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสแล้วนะครับสำหรับเจ้าเข้าเจ้าของธุรกิจที่บริการเกี่ยวกับเรื่องภาคการท่องเที่ยวในชุมชน หรือในสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ คุณต้องรีบจัดแพ็กเกจแล้วละครับ เพื่อในที่สุดการกระตุ้นท่องเที่ยวภายในประเทศจะกลับมานะครับ ทั้งหมดนั้นอยู่บนสถานการณ์ว่าโควิด สิบเก้า ไม่กลับมาระบาดในช่วงของปลายปีนี้ ซึ่งตอนนี้ก็น่าเฝ้าจับตามองกับสัญญาณของโควิด สิบเก้า ในรอบหน้าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ได้แต่ภาวนาว่าอย่าเกิดเลยนะครับ เศรษฐกิจไทยจะได้ฟื้นตัวเร็ว และทั้งหมดนี้ก็คือบัญชาชุมชัยเวทย์ใน New Social กับ AIS Play News ครับ